สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โพสต์แรก ทิด กาโตะ หลังสึกกลับไปเป็นหนุ่มหล่อโพสต์แรกใน เฟซบุ๊ค ทิด กาโตะ หลังสึกกลับไปเป็นหนุ่มหล่อ จากกรณีที่นายพงศกรจันแก้วหรือกาโตะ อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังที่ตกเป็นข่าวหลังจากที่มีคลิปเสียงสนทนาระหว่างตนกับหญิงรายหนึ่งออกมาโดยในคลิปเสียงดังกล่าวนั้นระบุว่าหลวงพี่รูปนี้ลักลอบมีความสัมพันธ์กับสีกาภายในรถยนต์และเจ้าตัวนั้นได้ให้การปฏิเสธโดยอ้างว่าคลิปดังกล่าวนั้นไม่ใช่เสียงของตนและมีการตัดต่อเป็นเพื่อนกลั่นแกล้งและล่าสุดนั้นรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ค วีรชัยพุทธวงศ์ในกรณีคลิปเสียงที่ถูกอ้างว่าเป็นการตัดต่อโดยระบุข้อความว่าอาจารย์ออสเช็คเบื้องต้นแล้วไม่ได้มีการตัดต่อคลิปเสียงใดๆของแท้ต่อเนื่องก่อนที่จะส่งให้ภาควิชาฟิสิกส์วิเคราะห์เชิงละเอียดต่อไปและล่าสุดพบว่าทางด้าน เฟซบุ๊ค ของพงศกรจันแก้วซึ่งเป็น เฟซบุ๊ค ของทิด กาโตะได้มีการอัปเดตรูปโปรไฟล์เป็นภาพหลังสึกกลับมาเป็นหนุ่มหล่ออีกครั้งขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ